ผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องไข่เชื้อนะครับ ก็ของเนี่ยครับ เป็นไข่ของ ก็มีเพื่อนๆบอกว่าเป็นนกกวักนะครับก็หลังจากที่ผมเก็บมานะครับ5ฟองนะครับที่เราทำ กระชังน้ำกันนะครับ ผมก็เอาเข้าตู้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมา ส่องเชื้อนะครับมาลุ้นเชื้อกันว่าเขามีเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับแต่ว่าตอนนี้นะครับนกยูงออกมาแล้ว2ตัวนะครับนี่ครับ เนี่ยครับสองฟองเนี่ยออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ฟองนี้ร้าวเฉย นี่ด้วย มันน่าจะโดนข้างบนนะครับ แต่ก็เดี๋ยวส่องเชื้อดูให้หมดเลยนะครับ นู่นครับนกยูงอยู่นู่นครับนี่ครับเห็นไหมครับ1ตัว2ตัวตรงนู้นนะครับ ออกมาแล้วนะครับ2ตัวนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับนกยูง นะครับ ตัวนี้มัน นี่เป็นไก่ต๊อกนะครับขาไม่ดีนะครับ นู่นครับนู่นอีกตัวนะครับนกยูงนะครับ นี่ออกมาแล้ว2ตัวเดี๋ยวเราจะ ส่องดูเชื้อนะครับนี่วันนี้มากันค่ำหน่อยนะครับฝนตกนะครับ นี่ครับมีเชื้อนะครับ น่าจะเป็นไข่นกกวักนะครับเห็นเพื่อนๆบอกนะครับ นะครับนี่ครับ อันนี้เหมือนจะออกอยู่แล้ว ออกยังใกล้เคียงครับมีเชื้อทุกฟองเลยครับ นี่ครับ ก็เห็นเพื่อนๆบอกว่าเป็นไข่นกกวักนะครับ นี่ ครับเห็นไหมครับ5ฟองนะครับทั้งหมด5ฟอง ปรากฏว่ามีเชื้อทุกฟองนะครับอันนี้คือไข่ที่ผมเก็บเข้าไปใหม่นะครับ นี่ก็เชื้อก็ยังไม่ค่อยเดินนะครับโอ้อันนี้ วางผิดครับต้องเวลาฟักไข่นะครับเราต้องเอามุมป้านขึ้นนะครับมุมที่มีฟองอากาศเอาขึ้นข้างบนนะครับ เนี่ยเชื้อเริ่มเดินแล้วครับ แบบนี้นะครับ การส่องเชื้อนี่ก็ประมาณ เข้าตู้ได้ประมาณ 6-7 วันนะครับก็เริ่มส่องได้นะครับนี่มีเชื้อจะมีวงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเชื้อเริ่มเดินนะครับเดี๋ยวเรามาส่องข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นไข่ของไก่3สายนะครับ เพื่อนผมมาฝากฟักนะครับตายมันก็มีนะครับเชื้ออันนี้คือเชื้อตายเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ เขาจะไม่มีเส้นเลือดเขาจะเป็นเส้นเลือดแบบว่าเป็นเส้นๆใหญ่ๆนะครับอันนี้คือตายนะครับเชื้อตาย เดี๋ยวมาดูนี้ โอ้นี่ตัวอีกฟองนึงครับที่ใกล้จะออกนะครับ นี่ครับ เอาไก่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ ตอนนี้ก็2ฟองแรกที่เราเอาเข้าไปนะครับก็ออกมาแล้วนะครับ ฟองนี้มันร้าวนะต้องดูก่อน เหลืออีก5ฟองนะครับ5ฟอง เนี่ยมีเชื้อเดี๋ยวจะออกเร็วๆนี้นะครับคิดว่านะครับแต่ออกมาแล้ว2นะครับนกยูงนะครับ ออกมาแล้ว2แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับอันนี้มันเข้าชุดทีหลังนะครับ แต่3ฟองนี้มีเชื้อแน่นอนนะครับ ก็ไก่ตอก อันนี้น่าจะเชื้อตายแล้วไม่ออกอะ นกยูงกันครับ ก็ยังไม่ได้เก็บกวาดตู้นะครับ นี่ครับ2ตัวนะครับออกมาแล้วนะครับ2ตัว2ฟองนะครับออกมาก่อนเพราะว่าเราเอาเข้าตู้2ฟองก่อนนะครับ แล้วรุ่นหลังก็จะตามมานะครับแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเรื่องของ ไอ้เนี่ยครับไอ้ ไข่3ฟองสุดท้ายเนี่ย 3-4 ฟองนะครับ มันมีแตกนะครับเพราะว่าตู้มันน่าจะ ทับนะครับ ฟองมันใหญ่นะครับฟองมันใหญ่ ช่วงมันก็เลยไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะไม่มีเชื้อหรือเปล่า เนี่ยครับก็ลุ้นฟองนะครับ3ฟองนะครับ นี่ฟองเนี่ยครับจะออกเร็วๆนี้นะครับน่าจะไม่เกิน3วันนะครับน่าจะไม่เกิน3วันน่าจะออกนะครับเพราะว่าเราเข้าตู้ไปเนี่ย ประมาณมันห่างกันประมาณ 4-5 วันนะครับที่เข้าตู้นะครับเพราะว่า2ฟอง ออก2วัน1ฟองนะครับ2วัน1ฟอง แล้วเราเก็บได้2ฟองก็4วันนะครับอันนี้ก็6วันนะครับ ประมาณนั้นครับอย่างไข่พวกนี้ก็เพิ่งเอาเข้านะครับ นี่วันนี้เรามา ส่องของอันนี้ครับนี่ ไข่นกกวักนะครับเดี๋ยวรอลุ้นครับว่า จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับว่าตัวเขาจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปส่องดูเด็กๆตอนกลางคืนนะครับผมครับพามาชมกันอีกนะครับนกยูงน้อยนะครับ2ตัวนะครับยังว่างนะครับนกยูงยังว่างนะครับใครสนใจก็สอบถาม ทักทายนะครับติด ยังไม่ติดจองนะครับก็ ใครสนใจก็จองได้นะครับจองได้ก็จะส่งอีก1สัปดาห์นะครับ นี่ครับ2ตัวนะครับ2ตัวนี้นะครับและอีกตัวนึงยังไม่ออกนะครับ ตัวละ 1,000 นะครับนกยูง เดี๋ยวทำวัคซีนเสร็จก็ส่งได้เลยนะครับ นี่ครับ นกยูงน้อยเดี๋ยวผมจับให้ดู <laughs> นี่ครับเพิ่งออกมาเลยนะครับเนี่ยน่าจะวันนี้แหละครับเพราะว่าเมื่อเช้านี่ยังไม่ออกนะครับเมื่อเช้ายังไม่เห็น น่าจะ สายๆนะครับออกมา ก็แข็งแรงดีครับแข็งแรงดี เป็นนกยูงอินเดียนะครับนกยูงอินเดีย พ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวผมไปอัปเดตให้ชมนะครับแต่ช่วงนี้เขาผัดขนนะครับก็ถอดขนหางออกหมดแล้วนะครับ นี่ สมบูรณ์ดีครับ ตีนใหญ่ ตีนใหญ่นี่ตัวผู้หรือเปล่า ก็ตีนเล็กตัวเมีย <laughs> เดี๋ยวดูดิ นี่ครับก็ออกไล่เลี่ยกันนะครับออกวันเดียวกันแล้วก็อีกฟองนึงเนี่ยเดี๋ยวเรารอลุ้นนะครับแล้วก็อีก4ฟองนะไม่แน่นะครับก็ไม่ออกนะครับ น่าจะได้แค่นี้ครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เขาผัดขนด้วยครับน่าจะผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกมา ประมาณนี้นะครับแล้วก็น่าจะเชื้อหมดนะครับแล้วเขาน่าจะไม่ทับต่อนะครับ โอ้ นี่ครับ นกยูงน้อยครับ เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ที่อนุบาลไว้นะครับอีก2ตัวนะครับพามาส่องดูเด็กๆตอนกลางคืนนะครับนี่ครับ เล็กฮอนนะครับเริ่มไข่แล้วนะครับออโตล็อปก็ยังนะครับออโตล็อปยังนะครับ แล้วก็นี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นอนกันแล้วครับ โรสออสกับ บาพลีนะครับอยู่ในคอกเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราพามาอัปเดตตรงนี้นะครับ อันนี้นกเป็ดน้ำกับเพื่อนๆนะครับ เรามาอัปเดตตรงนี้ครับก็จะเป็น เอ้าทำไมไฟขาดล่ะ โอ้หลอดไฟน่าจะขาดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดให้ อันนี้ผมก็ยังกกอยู่นะครับโอ้ เปลี่ยนหลอดดูอ๋อไก่เป็นหวัดป่ะ อ๋อเป็น นี่ครับที่เราอนุบาลไว้นะครับ ก็มีนกยูงด่าง1ตัวขาว1ตัวตัวนั้นน่าจะเป็นหวัดแต่ผมต้อง อันนี้ก่อนเพราะว่าชุดเนี้ยผมเก็บไว้เองนะครับ คือ เราจะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นหวัดเดี๋ยวผมต้องให้ยานะครับก็ให้สมุนไพรนะครับให้สมุนไพรที่ผมหมักไว้นะครับ หลอดไฟน่าจะขาดละตรงนี้ หรือไม่ขาดอ๋อ มันหลวม มันน่าจะโดนใส่ นี่แล้วเล็กฮอนบินขึ้นมานี่ตัวครับ นี่ครับ ผมยังกกอยู่นะครับอายุเท่านี้เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับอากาศมันแบบฝนมันตกอย่างเงี้ยครับ มีไก่ต๊อกตัวนึงครับตรงนู้นแล้วก็เป็นโรสออสนะครับโรสออสขาเหลืองๆนี่2ตัวนะครับแล้วก็เล็กฮอนนะครับพวกนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในรุ่นต่อไปนะครับเราจะเก็บไว้เนี่ยครับนกยูงเป็นอย่างนี้ครับนกยูงขาวนะครับแล้วก็สีด่างนะครับเหลือ2ตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวนี้เจ็บขานะเห็นไหมครับตรงนี้ ขาเขาติดนะครับก็เลยมีตำหนิผมก็เลยไม่ได้ขายนะครับ ขามันติดตรงนี้ครับติดกรงนะครับเหมือนขาจะหักแต่ว่าตรงนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ อายุประมาณ2เดือนกว่านะครับ นกยูง รุ่นนี้น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะประมาณ2เดือน นี่ครับ น่าจะเป็นหวัดตัวขาวน่าจะเป็นหวัดนะครับเดี๋ยวให้ยานะครับ แล้วก็นี่เรดออสนะครับ เริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยว ให้เขาโตกว่านี้ผมปล่อยลงพื้นนะครับ เดี๋ยวหมดฝนก่อนนะครับ ก็พอดีครับ อีกประมาณสักเดือนนึงหรือเปล่า <laughs> ไม่หมดแน่นะครับฝน ต่อไปก็หน้าหนาว หน้าหนาวนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ หน้าหนาวไม่เท่าไหร่สำหรับไก่นะครับ ก็จะเป็นหน้าฝนเนี่ยนะครับ ที่เป็นหวัดเป็นอะไรเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินพวก อาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ด แล้วก็ บางตัวก็กินข้าวเปลือกได้ก็กินนะครับ ผมผสมข้าวเปลือกให้ด้วยนะครับ แล้วก็น้ำสมุนไพรนะครับ นี่ครับนกยูงตัวใหญ่นะครับ มี2ตัวนะครับเนี่ยตัวนี้แหละเป็นหวัด เดี๋ยวต้องแก้ไขนะครับ มีไก่ต๊อกตัวนึงหลงมานะครับ เกิดทีหลังเขานะครับ พวกเป็ดก็อยู่นู่นครับ นี่ครับ เป็ดห่านนะครับ อยู่ในนี่ ก็แบ่งนะครับ ใครสนใจครับ บาบารี่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ เพราะว่า 2-3 ตัวนะครับ ในกล่องนึงก็เต็มแล้วนะครับ พวกห่านอยู่นี่ครับห่าน นี่แต่พี่บุญรอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่เป็นห่าน นี่เดี๋ยวเขาก็เข้ามานอนข้างในนะครับ นะครับ อยู่ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ฝั่งนี้เป็นไง วันนี้มากันค่ำหน่อยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เขาก็จะไม่นอนที่แฉะนะครับ เขาจะนอนบนเนี่ยครับ เป็ดนี่เห็นไหมครับ มีแท่นให้นอน เป็ดน้อยนะครับ ทั้งหมด7ตัวนะครับ รุ่นเล็กเนี่ย รุ่นเนี่ย แล้วก็พี่บุญรอดกับเมียเขา แล้วก็เป็ดอีเหลียงนะครับ4ตัวนะครับ อยู่นู่น4ตัวนี้นี่ขอเก็บไว้นะครับ ขอเก็บไว้ แต่ถ้าใครสนใจพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง อยู่บ้านเพื่อนผมนะครับ ตัว450นะครับ นี่อีเหลียง4ตัว แล้วก็พวกไก่ก็เข้านอนกันแล้วครับ ไก่ข้างนอกนี่จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จะนอนเป็นที่เป็นที่ไป มีรังไข่ให้นะครับ นี่ อันนี้เขาเคยนอนตรงนี้ เขานอนตรงนี้ครับ ไวดอท2ตัวเขาเนี่ย แล้วก็มีไก่น้อยตัวครับ ลูกเขานะครับ เขาฟักเองนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยมีไก่น้อยตัวนี้ลูกแม่ไวดอทเนี่ยฟักเองนะครับ แล้วก็ไก่แจ้อยู่ฝั่งนู้นครับ นอนข้างบนนู่น ครับ วันนี้ก็พามาส่องไข่เชื้อนะครับ ของ นกกวักนะครับ ก็มีเพื่อนๆบอกว่าเป็นนกกวักนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักว่าเป็นไข่อะไรครับ แต่นกกวักเนี่ยผมรู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับนกยูงนะครับ เริ่มทยอยออกมานะครับ ใครสนใจก็จองไว้ได้นะครับ จองไว้ได้ก็วางมัดจำนะครับ ถึงเวลาส่งอีก1สัปดาห์ผมก็ส่งนะครับ ไม่รับจองปากเปล่านะครับ ไม่รับจองปากเปล่า ครับ ถ้าจองปากเปล่านี่ปัญหาเยอะนะครับ ก็มันจะตัดสิทธิ์คนอื่นนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม